ขณะเดียวกันเรื่องของเด็กก็ยังมีให้ติดตามกันนะคะนี่เป็นน้องอายุ
ครับ
4 ขวบ
โอ้ยังเล็กอยู่เลยนะ
ใช่แต่ว่าถูกสุนัขจรจัดเนี่ยแหละค่ะคือ กัดน้องทีนี้พอกัดเนี่ยน้องได้รับบาดเจ็บเด็กอ่ะเด็กเล็กอ่ะเขาก็กลัวดิร้องไห้งอแงน่าสงสารมากนี่ทางครอบครัวก็มองว่าถ้าเป็นแบบนี้ยังจับหมาตัวนี้ไม่ได้นะมันอาจจะไปกัดคนอื่นอีกถ้าหากว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ช่วยดำเนินการแก้ปัญหานี้ให้เดี๋ยวคุณพ่อจะจัดการเองค่ะไปดูกันนะคะต้องบอกว่าเป็นหมาจรจัดนี่แหละชาวบ้านเรียกมันว่าไอ้เจ้าหลงเจ้าหลงตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เป็นหมาพันธุ์ไทยผสมบางแก้วกระโจนกัดเด็กชายอายุ 4 ขวบที่เล่นอยู่หน้าบ้านที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหมอต้องเย็บบาดแผลหลายจุดเลยทีเดียวโดยเฉพาะแผลใหญ่สุดนะที่ท้ายทอยไหล่แล้วก็ลำตัวล่าสุดน้องที่ถูกหมากัดเนี่ยคือยังเจ็บแผลอยู่เด็กเล็กอ่ะคุณผู้ชมเจ็บปุ๊บน้องก็จะร้องไห้งอแงตลอดเวลาที่สำคัญน้องยังรู้สึกหวาดผวาอยู่นะคะส่วนเจ้าหลงตัวนี้เนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ มันก็สร้างความกังวลใจกับชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นเพราะว่าละแวกนั้นก็มีเด็กเล็กหลายคนที่ชอบวิ่งเล่นไปมาแถวนี้ก็เกรงว่าเจ้าหลงเนี่ยอาจจะไปกัดเด็กคนอื่นอีกค่ะโดยคุณพ่อของน้องที่บาดเจ็บก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเจ้าหลงออกจากพื้นที่ได้ไหมเอามันไปอยู่ที่อื่นหรือเอาไปขังหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำหน่อยได้ไหมถ้าหากว่าหน่วยงานเขาไม่ทำนะเดี๋ยวพ่อจะจัดการเองนะ
อยากให้เอาไปจัดการให้ที
เหรออืม
เพราะว่าถ้าอยู่มันก็
ตอนนี้พ่อมีความกังวลอะไรไหม
กังวลมากเลย
ตอนนี้สุนัขมันยังอยู่ตรงนี้อยู่
ใช่กังวลมากนี่ไง ไอ้ตัวนั่นนะมันเข้าไปนอนอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ
ถ้าหน่วยงานไม่มีหน่วยงานจัดการผมก็ต้องจัดการเองนะแล้วมันอยู่มันก็อันตราย
พอไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าหมาจรตัวนี้ที่ชื่อว่าเจ้าหลงอ่ะมันอาจจะเคยมีเจ้าของนะคุณจจีเพราะมีคนเคยเห็นมันใส่ปลอกคอแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าบริเวณหอพักจริงๆเขาห้ามเลี้ยงสัตว์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่มีคนแอบเอาหมาตัวเมียมาเลี้ยงจนมีหมาตัวผู้มาติดพันแล้วก็มาทำอันตรายกับเด็กถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้กลัวเลยครับวันดีคืนดีถ้าวิ่งไปกัดผู้สูงอายุวิ่งไปกัดเด็กบ้านอื่นอีกโอ้โหใครจะรับผิดชอบ
นั่นนะสิบางครั้งเนี่ยไม่ได้กัดแค่เจ็บนะกัดถึงตายก็มีนะคะและที่สำคัญสังเกตให้ดีคุณผู้ชมคะหากว่าไปเจอหมาจรจัดเนี่ยเวลาให้อาหารมันปุ๊บมันไม่ไปไหนนะคุณ
ครับ ใช่มันจำแล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละ
มันอยู่ตรงนั้นแหละมันรู้ว่ามีคนใจดีคอยให้อาหารมันอยู่มันก็ไม่ไปไหนแต่มันสร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านแถวนั้นที่เขามีเด็กๆหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
ในเมื่อมันเคยกัดเด็กคนหนึ่งแล้วมันอาจจะไปกัดเด็กคนอื่นได้อีก
ใช่ใช่
ล่าสุดเนี่ยนักข่าวเราแจ้งมาว่าทางอบต.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการประสานผู้เชี่ยวชาญเข้าควบคุมแล้วก็เคลื่อนย้ายหมาเพื่อป้องกันไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยเถอะเพราะว่าอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆแต่สำหรับชาวบ้านในพื้นที่เขามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ ครับ ใช่ใช่นะน่าสงสารเด็กมากๆขวัญเอ้ยขวัญมานะ4 ขวบเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ